ร้านไส้กรอก สวัสดีครับวันนี้จะผมจะพา มาดูร้านไส้กรอกตลาดนัดเมืองลีงครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ มีไส้กรอกอีสานนะครับ เนี่ยเขากำลังย่างกันเลยครับลูกค้าก็เต็มเลยครับลูกค้ากำลังมาครับเนี่ย เอามาลอง มาลองดูพ่อค้าแม่ค้าขาย
ไม่ติดไม่โลกที่ไหน
นี่เขาย่างครับเนี่ย
เยอะๆก็คือ
ย่างเตาเตาถ่านครับเนี่ยถ่านเตรียมไว้ นี่มีพัดลมด้วย
ส่งมองตรามาตาค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
มวยตบา
อันนี้ขายไส้กรอก ไอ ชิ้นละเท่าไหร่ครับนี่
แต่ก่อน ลูกละบาทนะเปลี่ยนมาเป็นแปดลูกสิบบาท
อ๋อ อ๋อ
ของมันขึ้นราคากันเลยเปลี่ยนมาเป็นแปดลูกสิบ
ครับ
แต่ก่อนมันเป็นลูกละบาท
อ๋อ อันนี้ ขายอย่างนี้เอามาวันวันละเท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
วันละสามพันนิด
ประมาณวันละสามพันนิดๆโอ้
ๆครับ
ขายตลาดนัดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าวันไหนมีงานก็ต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
ก็ออกไปกลางคืนด้วย ไปขายตามงานตอนกลางคืน
ครับ อ๋ออันนี้อันเนี้ยเขากำลังทำนะครับนี่
เอาเชือกออกนะครับตรงนี้เอาเชือกออก
อ๋อเชือก อ๋อนี่วิธีการ
ก่อนขายนะครับ หมุนออกนะ หมุนออกให้ให้ให้
อืม
สะอาด
มันออกให้สะอาดนะครับ
ลูกค้าจะได้ไม่มีเชือกติดในไส้กรอกนะครับ
กินแล้วไม่ติดคอนะครับ
ไม่ติดคอนะครับกินแล้วอร่อยนะครับ
<laughs>
เจ้านี้นะครับ ในตำบลเมืองลิงนะครับมีเจ้าเดียวนะครับ
เป็นเองอันนี้เลยค่ะ
เจ้านี้นะครับเจ้าเดียวครับในตำบลเมืองลีงเนี่ยเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผู้ใดสนใจก็
เบอร์โทรมีนะครับ
เชิญโอ้เบอร์โทรมีด้วยครับ ไส้กรอกอีสานรสเด็ดอืมเบอร์โทรนะครับ
อย่างเดียว
อืม อันนี้ก็เตรียม เตรียมให้ลูกค้านะครับ
ทีนี้ก็จะพลิกแล้วนะครับ
โอ้ โอ้
นี่พลิกแล้ว
โอ้ ชำนาญการมากครับนี่ ขายมาหลายปีแล้วครับ นี่นะครับ มาสอง หนุ่มสาวครับนี่ นี่จำนี่นะครับร้านนี้นะครับนี่เมืองลีงนี่ อ๋อ อันนั้นมีอะไรครับนุ่น
มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ
มีน้ำจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มมีขิงมีพริก แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ
ครับ
ลูกค้าบางคนก็ไม่ไม่เอาบางคนก็เอาน้ำจิ้ม
อืม เนี่ยมาดูถุงนะครับเนี่ยเขาเตรียมถุงไว้แล้ว มีพริกมีถุง ลูกค้ากำลังมานะครับ อันนี้ก็ถุงครับ มีมีพริกมีขิงมี ผักอะไรอีกนะนะผักกะหล่ำเป็นอันนี้ใช้กะหล่ำนะครับ
กะหล่ำกะหล่ำ ใช้กะหล่ำครับ
ใช้กะหล่ำถุงเนี่ย
กะหล่ำกะหล่ำ
เนี่ยเป็นถุงเป็นถุงถุงละ แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับยี่สิบบาทสิบบาท
แล้วแต่แล้วแต่เขาสั่ง
สามสิบบาทห้าสิบบาทแล้วแต่ครับ
ครับผม
จะเหมาทั้งร้านเลยก็ได้นะครับ พ่อค้า
เหมานอกสถานที่ก็เหมานะครับ
อ๋อพ่อค้ารับเหมานอกสถานที่ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนี่นะครับนี่นี่นี่ ศูนย์แปดห้าสองแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ ไส้กรอกอีสาน เมืองลีง นะครับ